สามีภรรยาทะเลาะกันรุนแรงพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็แนะนำบอกว่าให้เลิกกันเลย เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ฝ่ายภรรยาก็ ขอหย่านะขอหย่าแต่สามีก็ไม่ยอมหย่าให้ครับอาจารย์ ขอซื้อหย่าก็ไม่ยอม และก็ไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอย่างนี้เนี่ยจะมีแนวทางแก้ไขทางออกยังไงให้กับภรรยาครับอาจารย์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสลับซับซ้อนนะแล้วก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหว พอเวลาถามแบบเนี้ย นะผมผมตอบไปในในในลักษณะหนึ่ง พี่น้องก็อาจจะ นำไปใช้ในในในบริบทอื่นมันก็จะทำให้ วิธีการหรือคำตอบเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหตุผล และความเป็นจริงของแต่ละเคสเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปเพราะเวลาเหตุผลแตกต่างกันคำตอบมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ อย่างในกรณีแบบเนี้ยนะครับถึงขั้นว่าผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายเห็นควรแนะนำว่าให้เลิกให้แยกทางกันแล้ว
ครับ
นะครับ นี่ถ้าถ้าพี่น้องไม่บอกมาแบบนี้ผมอาจจะบอกว่าอย่าพี่ให้ให้อะไรให้ซุโลกันก่อนให้คืนดีกันก่อนให้ลดลาวาสอกันอาจจะตอบไปแบบนั้น
ประนีประนอม
อ่าให้ประนีประนอมกันแต่นี่พี่น้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเห็นแล้วว่า มันอยู่ต่อไปกันไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยที่ที่ทำแบบนี้ก็ถือว่าทำถูกต้องละ เพราะว่าในกรณีที่เกิดชียาตกันโต้เถียงขัดแย้งกันพิพาทกันทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบเนี้ย เราอย่าให้มันถึงขั้นรุนแรงลุกลามบานปลายถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันหรืออะไรกัน นะครับแล้วก็ตามหลักการศาสนาที่อัลกุรอานระบุไว้ก็คือ ให้ จะจัดตั้งนะผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายมาเพื่อที่จะเจรจาหาทางออกนะเพื่อที่จะตัดสิน ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรไม่ควรยังไงนะครับอัลกุรอานบอกว่าฟะบะฮะซูฮักฟะบะซูฮะกะมันมินอะฮลีวะฮะกะมันมินอะฮลีฮา ให้แต่งตั้งให้มีผู้ที่จะทำหน้าที่ตัดสินจากฝ่ายของเขาแล้วก็ฝ่ายของเธอสองฝ่ายเลยจะไปเอาฝ่ายผู้หญิงอย่างเดียวแอนนี่มันเข้าข้างผู้หญิงนะผู้ชายเสียเปรียบจะจะเอาผู้ชายอย่างเดียวก็ผู้หญิงเสียเปรียบฉะนั้นอัลกุรอานนะครับรักษาความยุติธรรมของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ก็เลยให้เลือกคัดสรรผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีวิจารณญาณมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบ
น่าเชื่อถือ
แล้วก็ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมาปรึกษาหารือกัน ทีนี้เวลาปรึกษาหารือกันแล้วทั้งสองฝ่ายบอกว่า อยู่ต่อไปมันก็รังแต่จะยิ่งอะไรยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น นะเพราะบางคนนี่พออยู่ๆกันไปแล้วมันมันคุยกันมาเรื่องก็อาจจะทำร้ายร่างกายกันหรือว่าอย่างอย่างที่มีข่าวนะฆ่ากันอะไรก็แล้วแต่
ครับ
งั้นหลักการศาสนาไม่ต้องการให้ มันอะไรมันขยายผลมากไปกว่านี้
ครับ
ก็เลยมีนโยบายในเรื่องของการแยกทาง แยกทางระยะหนึ่งสั้นๆหรือจะแยกทางเป็นการถาวรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้อะไรเพื่อให้การเว้นระยะแล้วก็มีการมีช่องว่างตัวเนี้ยอาจจะเยียวยาปัญหาได้บ้าง นะไอตอนเห็นหน้ากันอยู่เนี่ยอาจจะโมโหใส่กันแต่พอห่างกันไปแล้วนะครับนึกถึงลูกนึกถึงความอบอุ่นของครอบครัวอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้
ครับ
ฉะนั้นแม้กระทั่งในการหย่าเองเนี่ยนะครับหลักการศาสนายังยังมีมาตรการในการยืดระยะเวลานะนั่นไม่ใช่หย่าครั้งเดียวแล้วก็ขาดกันไปเลยยังต้องสองครั้งนะครับสองครั้งให้ครบแล้วหย่าครั้งที่สามถึงจะถือว่าขาดกันนะครับที่เป็นบาเอ็นต่อกันตอนนี้ในกรณีของพี่น้องเนี่ยนะครับเอาละในเมื่อทั้งสองฝ่ายที่เป็นผู้ปกครองเต็มใจยินยอมแล้ว นะให้ให้ทั้งสองต้องแยกทางกันเนี่ย ก็สมควรที่สามีเนี่ยจะต้องบอกบอกหย่าให้ บอกหย่าให้ นะครับเพราะว่าในหลักการของศาสนาห้ามนะครับที่ฝ่ายชายจะยื้อเอาไว้นะครับรั้งเอาไว้โดยไม่มีเหตุผลโดยไม่มีความจำเป็นที่ชอบธรรมตามหลักการของศาสนา
ครับ
ยื้อเขาไว้จะจะแกล้งเขา แล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรไม่ให้ความดูแลไม่ให้ความอบอุ่นนะฟะก็ก็ไม่ให้กันคนอื่นไม่ให้ไม่ให้เธอไปแต่งงานกับครอบครัวใหม่ให้เธอมีความทุกข์อยู่ไปแบบเนี้ย
อืม อัลลอฮ์
มันก็มีแบบนี้อันนี้กุรอานก็ห้าม
ครับ
นะอัลกุรอานบอกพวกท่านทั้งหลายอย่าปล่อยให้เธอเคว้งคว้าง นะเอ่อเหมือนกับแขวนตึงอยู่ไว้แบบเนี้ย
ครับ
ห้ามทำฮาราม
อาจารย์อาจารย์พูดบอกว่าแก้แค้นเนี่ยบางทีมันไม่เป็นไปได้เลยนะ
อ่ามีมีนะครับมี
บางทีแบบโอ้โหไม่อยากจะให้มันไปมีใหม่
อืม
อืม
เราไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้ก็
ครับ
ไม่ยอมหย่าคาอยู่อย่างนั้นนะครับ
บาปเลยใช่ไหมฮะอืม
บาปบาปนะครับบาปตอนนี้ในกรณีที่สมมติว่าเขาไม่เอ่ยปากหย่าให้เรา ไม่เอ่ยปากหย่าให้เราให้เราขอหย่าเขาก่อน
อ๋อ
ขอให้เขาหย่าโดยเราเป็นฝ่ายขอ
ครับ
นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้หญิงฝ่ายฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายขอหย่าในหะดีษของรอซูลว่าสตรีนางใดหรือภรรยาคนใดก็แล้วแต่เอ่ยปากขอหย่ากับสามีทั้งๆที่ไม่มีเหตุผลความจำเป็นอะไรเนี่ยอัลลอฮ์โกรธยันนุ่นเลย
อืม
นะครับอัลลอฮ์โกรธไม่เลิกเลย
ครับ
จนกว่าจะเตาบาตัวนะครับ ตอนนี้ ในกรณีแบบนี้เออผู้ใหญ่เราก็ยื่นข้อเสนอไปบางอยากอยากกับฉันดีกว่า อยู่ไปเดี๋ยวเราก็ทะเลาะกันอยู่ไปแล้วก็จะยิ่งลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้นเราเราแยกกันอยู่ดีกว่า ถ้าบางโอเคบางหย่าให้ก็จบแต่ถ้าบางไม่ยอมหย่าให้ขอแล้วเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหย่าให้ให้เราเสนอขอซื้อยา ให้เขาเสนอขอซื้อยานะครับแล้วก็ถ้าซื้อยาได้นะครับการการซื้อยาครั้งก็ถือว่าเป็นการจบกันไปเลยนะครับเป็นไอ้นั่นกันไปหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็บังคับ นะฟ้องให้บังคับคดีให้ให้ศาลบังคับเป็นบังคับหย่า นะให้ศาลฟาซักก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ในกรณีที่ฟาซักไปแล้วเนี่ยโอกาสในการที่จะกลับมาคืนดีกันนะครับมันเป็นประเด็นถกเถียงทางวิชาการอยู่ว่าสามารถที่จะกลับมาคืนดีได้หรือเปล่าในบางกรณีบางเคสที่ว่า ศาลหย่าให้หรือฟาซักไปโดยตัวเองนะหรือด้วยด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นประเด็นถกเถียงว่าเอ๊ะจะรอยะกลับมาเหมือนกับตอนตอนลากได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนลากเนี่ยเวลายังยังยังอยู่ในอิดดาและยังไม่ครบจำนวนที่เป็นบาเอ็นเนี่ยสามารถที่จะอิรยะก็คือ เอาภรรยากลับมาอยู่เป็นภรรยาอยู่เหมือนเดิมได้ถึงแม้จะเคยหย่ากันไปแล้วก็ตาม
ครับ
ถึงแม้จะหมดอิดดะห์ไปแล้วก็ตามแต่กรณีของการฟาซักเนี่ยยังเป็นที่ถกเถียงกันในระหว่างบรรดาปวงปราชญ์นะครับว่าถ้าฟาซักไปแล้วจะกลับมาคืนดีได้หรือเปล่านะหรือว่าศาลเป็นผู้ฟาซักถ้าศาลฟาซักแบบเนี้ยนะครับ จะอนุญาตให้รอยะกับภรรยากลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่ามันก็จะมีรายละเอียดที่ลึกลึกไปมากกว่านี้แต่ว่าในกรณีแบบนี้ผมแนะนำว่าในเมื่อทำอะไรไม่ได้เลยซื้อก็ไม่ยอมอะไรก็ไม่ยอมให้ทำเรื่องนะเขียนคำร้องไปที่กอดีเลยแล้วก็บรรยายปัญหาที่เกิดขึ้นให้กอดีได้รับทราบถ้ากอดีเขารับฟ้องนะครับรับฟ้องเดี๋ยวเขาจะ สั่งให้มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาก็จะเรียกฝ่ายชายไปสอบสวนนะครับว่าตามที่ฝ่ายหญิงร้องเรียนมาเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่าบกพร่องหรือเปล่าไม่ทำหน้าที่จริงหรือเปล่าโน่นนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าพิจารณาแล้วเห็นควรว่าฝ่ายหญิงนะครับได้รับความเดือดร้อนจากการไม่หย่าของฝ่ายฝ่ายชายเนี่ยนะครับศาลจะเป็นผู้มีคำสั่งบังคับให้หย่านะครับบังคับให้สามีหย่าศาลจะบอกนายก นายนายอะไรนายรอชีดีนศาลมีคำสั่งให้ท่านหย่า นะอันนี้รอชีดีนต้องหย่าตามคำสั่งศาล
ครับ
อันนี้ก็เป็นตอลาก
อืม
เป็นตอลากแต่ถ้านะครับแต่ถ้า รอชีดีนไม่หย่าศาลสั่งก็ไม่หย่า อันนี้ศาลจะเป็นผู้หย่าเองศาลจะมีคำสั่งเพิกถอนสัญญาสมรสที่เคยมีระหว่างรอชิดินกับภรรยาอันนี้จะกลายเป็นฟาซัก
อืม
นะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับ คือในถ้าการต่อลากเนี่ยให้พี่น้องเข้าใจว่าเป็นการศาลสั่งแล้วก็ยอมยอมด้วยโดยดี
ยอมยอมยอมหย่าให้ก็เป็นยังเป็นตอลักอยู่เหมือนเดิม
ครับซึ่งในกรณี
ครั้งที่หนึ่ง
ครับอันนี้ก็
สมมติว่าศาลสั่งมาครั้งนี้เรายอมหย่าให้แล้วอันนี้ไม่ใช่ฟาซักอันนี้เป็นตอลัก
ครับ ครับ
ก็เหลืออีกสองครั้ง
อืม
นะพอสักวันหนึ่งพอศาลลืมเราแต่งใหม่ได้
ครับ
ครับ
อืมแต่ถ้าเป็นอ่าอีกอย่างหนึ่งคือฟาซัก
พอสักศาลบังคับหย่าเอง
อย่างนี้คือมีการข้อถกเถียง
ศาลเป็นผู้บอกศาลเป็นผู้ผู้หย่าให้
ครับ
นะบังคับให้แยกทางจากกันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นฟาซักแล้ว
ครับ
อุลามะคีลาฟกันถ้าศาลหย่าศาลสั่งแบบเนี้ยจะกลับไปคืนดีกันได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะนะครับ
อืม ก็มีข้อถกเถียงอยู่ตรงนี้
มีข้อถกเถียงอยู่
ก็แนะนำว่าคืออย่าให้ถึงขั้นตอนนั้นละกันนะสำหรับให้เป็นการต่อล้างด้วยดีถ้ามันดูแล้วเพราะว่าถึงขั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็แนะนำแล้วเพราะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเขาก็เห็นปัญหาแล้วดูมันไปไม่ไหวแล้วอ่ะนะครับพี่น้องอย่าฝืนเลยกับหลักการนะ
ใช่ อืมครับ ใช่บางคนสามีบกพร่องบางทีก็ฝ่ายภรรยาบกพร่อง
ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้อยากให้เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ช่วยกันเข้ามาดูแลด้วย
ครับ
นะครับเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ไปว่าแค่ไปพูดคุยกันวันขอหรือไปพูดคุยกันวันนัด
อืม ครับ
ฝั่งนู้นจะเชิญการ์ดเท่าไหร่ฝั่งนี้จะเชิญการ์ดเท่าไหร่
ครับ
จะแห่กี่คนจะรับกี่คนจะทำบุญกี่วันผู้ใหญ่ไม่ได้มีไว้เพื่อเรื่องพวกนี้นะ
อืม ครับ
นะครับหลายคน ผู้ใหญ่ไปทำอะไรเนี่ยไปไปถ่ายรูปให้เกียรติกับมันหน่อย ไปดูออให้มันหน่อยและหลังจากนั้นไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลยไม่ได้ผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่เป็นพยานเนี่ยยังต้องมีส่วนรับผิดชอบเพราะท่านคือคนที่รับรองว่าคนสองคนเนี่ยเขาแต่งกันอยู่เขาแต่งกันได้
ครับ ครับ
นะเขาแต่งกันถูกต้องอะไรแล้วเนี่ยท่านก็ต้องช่วยสานต่อนะครับในกรณีที่ อะไรล่ะบางทีเขาแต่งไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเราของแรงอะไรกัน
ครับ
ท่านก็ช่วยทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะครับจะดีกว่าเหมาะสมกว่า
อืมครับอาจารย์ครับอีกนิดหนึ่งที่อาจารย์บอกว่ามีอนุญาตให้ผู้หญิงเนี่ยซื้อยาไอการซื้อยาเนี่ยตรงเนี้ยคือหมายถึงจ่ายเงินให้กับผู้ชายเหรอครับ
ใช่จ่ายเงินก็ได้หรือหรือหรือ สิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นไปได้ให้คืนมาฮัดให้กับเขาตามจำนวน
หมายถึง
นะครับ
สมมติว่าผู้หญิงเนี่ยรับมาฮัจจากเราไปหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
อยู่หลับนอนกันมาแล้วนะอาจารย์
นั่นแหละครับ
แต่ถ้าเราจะขอซื้อยาหนึ่งแสนบาทที่เคยให้มาฉันขอคืนบางหมดเลย
มันมันมันแล้วแต่อ่ะแล้วแต่คือ
อย่างนั้นไหม ครับ
อาจจะแค่หมื่นเดียวก็ได้ว่าตอนมาฮัดให้มาแสนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเวลาซื้อยาเนี่ยบางเขาไม่ไม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรให้เขาไปหมื่นหนึ่งก็จบอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมฝ่ายนู้นก็ไม่ยอม
ครับ อืม
ที่ปรากฏในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รอซูลถามภรรยาคืออัตรุดดีนะอะลัยฮิหะดีกอตะฮู ส่วนอินทผลัมที่ตอนแต่งแล้วเขายกให้มาเป็นมหัดของเธอเนี่ยเธอยอมคืนให้เขาไหม
ครับ
เขาบอกหนูยอมคืนให้รอซูลก็เลยสั่งให้แยกทางกัน
อืม
นะบรรดานักวิชาการบอกว่า ถ้ามันหาทางออกไม่ได้นะว่า มันพิพาทกันอีกคนนึงจะจ่ายเท่านั้นอีกคนนึงเรียกเท่านี้ ก็ให้เอาตัวนี้เลยให้เอาจำนวนมหัดเต็มๆคืนให้ก็ไปเลย
อืม
นะครับ
ก็ได้หมดไม่มีอะไรมาเตะต้องใจกัน
มา ครับ
นะอัลฮัมดุลิลละห์
หรือถ้าเขาไม่เรียกร้องอะไรเลยก็ได้หรือเอาแค่เอาแค่หอมปากหอมคอก็ได้
ครับ
หรือสมมติถ้าเขาเรียกมากกว่าแล้วเราสามารถให้ได้เราไม่อยากมีมีมีเรื่องเยอะ สมมติเขาตอนตอนแต่งเขาเอามาฮัดมาให้เราหนึ่งแสน
ครับ
นะครับแล้วแต่แต่เวลาซื้อยาเนี่ยนะครับเขาเห็นสมมติว่ารอชิดินรอชิดินเนี่ยให้ไปแสนหนึ่ง
ครับ
แต่ภรรยาตอนเนี้ย เริ่มมีฐานะเริ่มอู้ฟู่ขึ้นแล้ว
ครับ
และดูแล้วเดี๋ยวมันไม่จะมันจะมาอยู่กับเราจะไปแต่งกับคนใหม่แล้ว
อืม
รอชิดินก็สามารถเรียกเรียกมากกว่าเก่าได้
ครับ
แต่ว่าต้องดูความเหมาะสมและไม่เป็นการรังแกกัน